สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตเหตุการณ์ของน้องจ้าวลู่ซือกันดีกว่าค่ะ หน้าปกไม่ผิดนะเพื่อนๆจริงๆแอดวานกะว่าจะลงคอนเทนต์นี้ตั้งแต่วันที่ 12 แล้วล่ะ12 กุมภาพันธ์ปี 2025 นะคะ แต่พอดีว่าเนาะก็เพื่อนๆโทรมาตามว่าไปตีเทนนิสหน่อยเนาะขาดคนนะคะ จะตี double กันค่ะ ก็เลยต้องไปก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามข่าวมันเป็นข่าวของวันที่ 10 แล้วก็ 11 นะคะ ที่หวานไปหามาได้จาก 163.com แล้วก็ Sohu Entertainment นั่นเองค่ะ ก็จะเก็บมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดเนาะของจ้าวลู่ซือเนี่ยพวกเราจะเห็นว่าน้องเขาก็อัพรูปขึ้นมานะ คือเหมือนกับแบบบนเว่ยป๋อหรือว่าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจ้าวลู่ซือที่น้องเขาถือเองอะที่เล่นเองเนี่ยก็มีการอัปเดตนะคะ เรื่องราวข้อมูลกิจกรรมที่น้องเขาทำเนาะแต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็แบบคิดถึงแล้วก็อยากจะให้น้องเขาแข็งแรงมากๆ ซึ่งจากภาพก็ดูว่าน้องเขาก็ยังคงผอมอยู่เนาะผอมอยู่ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ทางด้านของข่าวบน 163.com นะคะวันที่ 10 เขาก็บอกว่าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะก็มีรายงานว่านักแสดงสาวจ้าวลู่ซือนั้นล้มป่วยระหว่างการถ่ายทำแล้วก็ต้องหยุดงานไปหลายวันเพื่อพักฟื้นนะคะ ต่อมาก็ได้รับการยืนยันว่าเธอนั้นนะคะเป็นโรคอะเฟเซียค่ะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ เธอไม่ได้กลับไปทำงานแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมใดๆจนกระทั่งปลายเดือนที่แล้วก็คือมกราคมนะคะ แต่ในช่วงเวลานั้นเธอยังคงใช้ไม้เท้าช่วยในการเดิน ซึ่งก็ทำให้แฟนๆของเธอรู้สึกทุกข์ใจมาก ไม่กี่วันที่ผ่านมาชาวเน็ตบางคนก็ได้พบกับจ้าวลู่ซือขณะที่เธอนั้นกำลังเดินเล่นอยู่ แม้ว่าเธอจะต้องเดินโดยการใช้ไม้ค้ำยัน แต่ว่าการเคลื่อนไหวของจ้าวลู่ซือดูเรียบร้อยนะคะ เร็วช้าได้ คือเดินเร็วได้ขึ้นอย่างชัดเจนเลย ชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้แชร์ภาพของจ้าวลู่ซือกำลังเดินเล่นกับเพื่อนๆของเธอ โดยจ้าวลู่ซือก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตขนเป็ดสีดำแล้วก็ถือไม้เท้าสีดำไว้ในมือด้วยแล้วเธอก็เดินมาพร้อมเพื่อนๆ2คนที่สวมแจ็คเก็ตสีขาวเมื่อพิจารณาจากความเร็วในการเดินของจ้าวลู่ซือจะเห็นได้ว่าเธอนั้นฟื้นตัวค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าตอนที่เธอนั้นไปเข้าร่วมงานเมื่อปลายเดือนนะคะเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาซะอีกนะคะความยืดหยุ่นก็คงจะเป็นลักษณะของการเดินนะเพื่อนๆหลังจากคลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะแฟนๆจำนวนมากก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนจ้าวลู่ซือแล้วก็คอมเมนต์ทั้งหลายก็มาในแนวเดียวกันจ้าวลู่ซือหายไวๆนะ ตั้งหน้าตั้งตารอละครเรื่องใหม่ของเธอนะ เดินเยอะๆนะขาจะได้แข็งแรง มาเลยมาเลยนะคะ คือเรียกให้ลู่ซือนั้นนะคะ แบบเดินเร็วๆ แล้วก็เดินบ่อยๆ ลู่ซือพักผ่อนเยอะๆนะ เราจะรอเธอกลับมาค่ะ ชาวเน็ตนะคะ ตาแหลมบางคนก็พบว่าเจ้าลู่ซือนั้นนะคะ สวมรองเท้าพื้นหนาด้วยเธอใส่รองเท้าสูงมากเลย ขนาดตอนเดินเล่นงั้นหรือ โอ้นี่ก็ไปจับสังเกต พวกเขาบอกว่ารองเท้าแบบนี้สูงเกินไปนะ แล้วก็ไม่เหมาะกับการที่จะมาใส่แบบฟื้นฟูในช่วงฟื้นฟูอยู่ อย่างไรก็ตามบางคนก็ใช้โอกาสนี้ล้อเลียนว่านี่คือปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ ขอแนะนำให้ส่งเธอนั้นไปที่แผนกพยาธิวิทยาของโรงพยาบาล เพื่อทำการตรวจทันทีเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติไอ้กลุ่มนี้ก็คือแบบไม่เชื่อว่าเจ้าลู่ซือป่วยจริงนะคะ อีกกลุ่มนี้แต่มาในขณะเดียวกันนะคะ พวกเขานั้นก็ไม่พอใจบางกลุ่มไม่พอใจกับการปรากฏตัวของเจ้าลู่ซือนะคะ ก็ประมาณว่าเจ้าลู่ซืออัปเดตบ่อยก็ไม่ชอบ แล้วก็อัปเดตทีไรก็ขึ้น Hot Search ยอดนิยมทุกที ก็จะมีการพูดประมาณว่าคอมเมนต์เธอไม่ดูแลตัวเองให้ดีเลยในตอนที่ป่วย แต่กลับกลายคือชอบโพสต์รูปชอบทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในกระแสนะคะ ค้นหายอดนิยมทุกวันทุกวัน โอ้โห นี่มันตัวอิจฉาทั้ง ชัดๆเลยนะคะ อีกคนที่คอมเมนต์แบบนี้นะคะเมื่อมองย้อนกลับไปถึงความวุ่นวายหลังจากที่เจ้าลู่ซือล้มป่วย ในตอนแรกนั้นเธอถูกพูดถึงนะคะ เพราะมีการเผยแพร่ภาพของเธอที่ทรุดตัวนะคะ นั่งอยู่บนรถเข็น ต่อมาบริษัทของเธอได้ออกแถลงการว่าเจ้าลู่ซือจะหยุดทำงาน แต่ไม่ได้อธิบายสาเหตุของอาการป่วย แม้แต่เว่ยป๋อของเจ้าลู่ซือก็ถูกปิดไปด้วยหลังจากนั้นเพื่อนๆนะคะก็ได้ออกมาพูดแทนเจ้าลู่ซือเกี่ยวกับอาการป่วยของเธอ แล้วก็บางคนยังเปิดเผยว่าเธอนั้นถูกบริษัททำร้ายร่างกาย และถูกทุบตีทางวาจาค่ะ คือถูกแบบ ทำให้ถูกกดดันนะคะโดยการด่าอะไรประมาณนี้เจ้าลู่ซือยังได้โพสต์ข้อความส่วนตัวเพื่อยืนยันเรื่องนี้ หลังจากที่ได้รับคืนบัญชีเว่ยป๋อมาแล้วค่ะ จากนั้นหน่วยงานจึงออกแถลงการก็คือสตูดิโอนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายมีการแบบพูดต่างกันและก่อให้เกิดความวุ่นวายในช่วงนี้เจ้าลู่ซือมักจะแชร์สถานการณ์ปัจจุบันของเธอแล้วก็รายงานว่าเธอนั้นอยู่ดีปลอดภัยนะผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ตอนนี้เธอค่อยๆฟื้นตัวแล้วนะคะ แฟนๆของเธอก็โล่งใจค่ะ อันนี้ก็เป็นจาก 163.com นะคะ ต่อมาเราไปที่โซฮูบ้างนะคะ โซฮูก็จะขึ้นไอ้นี่ว่าขึ้น topic ว่าเจ้าลู่ซือใช้ไม้ค้ำยันนะคะกำลังถูกค้นหาอย่างหนักเลยเอามาดูกันนะคะ เขาเขียนว่ายังไงเอ่ยนักแสดงสาววัย 26 ปีเจ้าลู่ซือนั้นถูกพบเห็นนั่งเป็นอัมพาตอยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลเมื่อปีที่แล้ว หลังจากนั้นเธอได้ยอมรับว่าเธอมีอาการแบบพูดไม่ได้ แล้วก็หูไม่ได้ยินหูหนวกชั่วคราว เพราะว่ามีความวิตกกังวลมากๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเปิดเผยด้วยว่าเธอนั้นถูกบริษัททำลายร่างกาย แล้วก็หลังจากพักฟื้นเกือบ1เดือนเธอก็ได้กลับมาทำงานอย่างเป็นทางการแล้ว ล่าสุดกล้องจับภาพได้ว่าเธอกำลังเดินโดยใช้ไม้เท้า ซึ่งทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตอนที่น้องเขาโพสต์ขึ้นมาวันที่ 10 แบบเพื่อนๆ 10 กุมภาพันธ์ปี 2025 นะคะ ก็ชาวเน็ตรายหนึ่งแชร์วิดีโอบนเว่ยป๋อที่แสดงให้เห็นว่าจ้าวลู่ซือกำลังเดินกับเพื่อนสาวสองคน ในวิดีโอนี้จ้าวลู่ซือสวมเสื้อแจ็คเก็ตขนเป็ดสีดำแล้วก็ใช้ไม้เท้าสีดำด้วยในการที่จะช่วยเดิน โดยมีเพื่อนสาวสองคนที่สวมแจ็คเก็ตสีขาวเดินตาม ในวิดีโอนี้แม้ว่าจ้าวลู่ซือจะพิงใช้ไม้เท้าอยู่แต่เธอเดินได้เร็วกว่าตอนที่เข้าร่วมงานของแบรนด์ล่าสุดที่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่าสุขภาพของเธอนั้นจะดีขึ้นเป็นอย่างมากเลย หลังจากวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดการพูดคุยขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตจำนวนมากสนับสนุนจ้าวลู่ซือและหวังว่าเธอจะฟื้นตัวในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนก็มีชาวเน็ตที่ตั้งคำถามเชิงลบมากขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตบางส่วนตั้งคำถามว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคนเดินบนไม้ค้ำยัน พร้อมกับไม้เท้าและใส่รองเท้าส้นสูงขนาดนั้นเดินเล่นเลยนะ ใส่ไม้เท้าและรองเท้าเพิ่มความสูงพื้นหนางั้นหรือ คนที่ใช้ไม้ค้ำยันงั้นหรือ ใส่รองเท้าส้นสูงเดินเล่นและใช้ไม้เท้ามันไร้สาระมาก นี่เป็นเสมือนการแสดงแบบระดับราชินีเลยนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ใช้ไม้เท้าช่วยเดินหรือก็มีคนตั้งคำถามไปนะคะ และหลังจากนั้นค่ะจ้าวลู่ซือนะคะ ขณะเดินเล่นก็เป็นแฮชแท็กที่เจอจ้าวลู่ซือขณะเดินเล่นไอเนี่ยแหละค่ะแปลเป็นไทยนะคะ ก็คือแฮชแท็กนี้กลายเป็นยอดคำค้นหายอดนิยมบนเวยป๋ออย่างรวดเร็วเลย โอ้โห น้องจ้าวลู่ซือของเราขยับทีไรก็เป็นข่าวนะคะ ก็มีชาวเน็ตบางคนก็ไปแห่ให้กำลังใจ แล้วก็ชาวเน็ตบางคนก็แห่ไปแสดงความไม่พอใจค่ะ ประมาณว่าน่ารำคาญเนาะนี่มันก็เรื่องเล็กน้อยเองทำไมจะต้องทำให้กลายเป็นเรื่องของการค้นหาที่ขึ้น Hot Search ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าจ้าวลู่ซือเธอไม่ต้องมาอยู่ในรายการค้นหาแบบ Hot Search ได้ไหมอะไรแบบนี้อุ้ยพวกนี้มันโรคจิตเพื่อนๆจ้าวลู่ซือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็เป็นพวกคนอื่นนั่นเองที่แบบเขาก็อยากรู้เรื่องราวของจ้าวลู่ซือเนาะเขาก็ไปค้นหากันนั่นเองค่ะ ก็ที่จริงแล้วนะคะ ทางสตูดิโอของจ้าวลู่ซือเองก็ได้อัปโหลดเช่นเดียวกันเป็นวิดีโอสารคดีการฟื้นฟูร่างกายความยาว 5 นาทีบนเวยป๋อเมื่อวันที่ 26 ของเดือนมกราคมที่ผ่านมาโอ้ก็เป็นวิดีโอเก่าอันนั้นนะคะ ก็โดยเขียนว่าภายใต้การหล่อเลี้ยงด้วยความรักนะคะ เติบโตและเบ่งบานอย่างกล้าหาญค่ะ ก็เป็นชื่อวิดีโอนั่นเอง ก็บันทึกการฟื้นตัวของจ้าวลู่ซืออย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จากการที่ต้องใช้รถเข็นแล้วก็ใช้แบบการใช้ตะเกียบการใช้ช้อนที่แบบไม่ค่อยถนัดในการกินอาหารและแม้กระทั่ง การพูดอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้หลายคนนั้นก็หลั่งน้ำตานะคะ ก็เป็นอันว่านะคะ ก็มีข่าวของน้องจ้าวลู่ซืออยู่เท่านี้แหละบนแพลตฟอร์ม 2 แพลตฟอร์มที่หวานไปหามานะคะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็ยังคงมีอยู่เนาะ อีพวกที่มันคิดไม่ดีนะคะ ก็ยังคงมีอยู่ แต่ก็ถือว่าเบาบางแหละเพื่อนๆ แต่ว่าคนที่ให้กำลังใจนั้นมีเยอะมากกว่านะคะ พวกเราเองก็รอเช่นเดียวกันแล้วก็อะไรนะ Love Ambition นะคะ เรื่องนั้นที่แสดงกับคุณเฉินเหวยถิงก็น่าจะ on air ประมาณวันที่ 29 มีนาคมเนาะจากข่าวใช่ไหม episode ที่แล้วรู้สึกหวานจะพูดว่ามกราคมเบลอค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนั้นก็มันก็กุมภาเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆคงรู้ว่าหวานต้องพูดผิดแน่ๆเลยนะคะ มีนาเพื่อนๆข่าวลือว่ามีนานะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะมาให้พวกเราได้ดูจริงไหมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ